About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Not looking back, eyes on the freeway, Bonnie and Clyde, a classic cliche. We're on the run, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free.
ตอนนี้ค่ะ ไม่อยากบอกเลยว่ากำลังอิจฉาตัวเองอยู่นะคะ ที่นุ่นอยู่ตรงนี้ค่ะ คือเรือ MAHABHETRA ค่ะ เป็นเรือไม้ที่แบบสวยมากๆเลยโหมันสวยมากมันแบบมันมีความคลาสสิกของไม้ แล้วในเรือนี้นะคะ MAHABHETRA เนี่ยก็มีห้องนอนด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะค้างทั้งคืนเลย วันนี้อยากไปซิมิลันก็มีการเดินทางมีการทำ route แบบนี้ด้วยหลายๆ route นะคะ ในฤดูการท่องเที่ยวที่สวยในแถบภาคใต้นะคะ อย่างภูเก็ตเองเนี่ยในช่วงฤดูนี้ก็เป็นฤดูที่ค่อนข้างสวยไม่มีมรสุมค่ะ อากาศก็ดี แต่พระอาทิตย์นี่คือเป็นคนที่แบบบ้าพระอาทิตย์มากทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดูสิมันแบบมันเป็น golden hour ใช่ไหม แล้วรอบๆเรือก็สวยมาก ก็อยากจะเก็บบรรยากาศรอบๆเรือนะคะ เอาไปฝากด้วยค่ะกับเรือ MAHABHETRA ค่ะ เวลาหิวนะคะ เราต้องตึงทางนี้ <laughs> ขอเข้าไปด้วยเลย สวัสดีค่ะชื่อพี่อะไรนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่เกดค่ะค่ะค่ะ
พี่เกดเนอะพี่เกดคอยทำอาหารอยู่บนเรือ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
วันนี้มีกุ้งสโลปอเปี๊ยะแล้วก็อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น โอ้
เป็นอาหารว่างค่ะ
อาหารว่างเฉยๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูแลอย่างดีเลยขอบคุณค่ะอ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเวลาเราง่วงนะคะ เราก็ต้องไปอีกที่หนึ่งค่ะ นี่ห้องนี้ค่ะ เป็นห้องนอน ก็มีแบบสองเตียงนะ ห้องน้ำอ่ะ ต้องดูก่อน ฉันจะเปิดทุกซอกทุกมุมอ่ะอันนี้เป็นตู้ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ นี่ห้องอาบน้ำ ฝั่งนี้ค่ะ ก็ต้องเป็นห้องน้ำ
You're gone now, Will you call me back?
นุ่นจองห้องนี้นะคะ เพราะห้องนี้สวยสุดเลย มีหน้าต่างด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนี้เองเนี่ยแบบอยู่กับแสงพระอาทิตย์ตกอ่ะ มันสวยมากๆอ่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่บนเรือนะคะ แต่นุ่นถือว่าการดูแลหรือความสะดวกสบายเนี่ย มันค่อนข้างดีเลย ห้องนอนก็ดีสะอาดด้วยนะคะ แต่ยังไงพรุ่งนี้เราก็ยังอยู่กับเรือลำนี้นะคะ กับ MAHABHETRA ค่ะ
Places inside your heart. I hope I be your end destination. I hope I be your life-changing sensation. I hope I be something that you won't let go. I'll be your high.
นี่ก็คือบรรยากาศในช่วงโพล้เพล้นะคะ ของวันหลังจากที่พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ เห็นพระจันทร์ด้วยเป็นพระจันทร์เสี้ยวนี่ แต่เสียดายเวลาที่แบบมีน้อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาที่สวยที่สุดเนี่ยเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ นุ่นจะพาไปที่แหลมพรหมเทพค่ะ แต่ว่าเราก็ไปทางเรือนี้นะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหน เพราะเขาก็บอกว่าตอนนี้คือที่ภูเก็ตก็สวยมากๆค่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้ของ WORRA WORLDWIDE นะคะ ก็ออกจาก amanpuri นะคะ แล้วก็มาขึ้นเรือ MAHABHETRA ค่ะ ซึ่งก็จอดอยู่หน้าโรงแรมเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ประมาณ 8:30 นะคะ อากาศก็ยังดีอยู่ ท้องฟ้าก็ไม่มีเมฆเลย แดดแสดงว่า มาแรงมากๆค่ะ แล้วก็มี อย่างน้ำทะเลนี่รู้สึกว่ามันสีเข้มเลยนะ เราจะอยู่ในเรือกันอีกหลายชั่วโมง เพราะว่าจาก amanpuri ไปแหลมพรหมเทพ ประมาณชั่วโมงครึ่งเกินไหม
เกิน
2 ชั่วโมงเหรอ ทั้งหมดนี้นะคะก็คืออาหารเช้าของวันนี้ค่ะเริ่มต้นด้วยห่อหมก มีขนมจีน มีไตปลา มีน้ำยาปู มีน้ำพริก มีไก่ทอด มีหมูย่างค่ะ นี่คืออาหารเช้า ก่อนทานอาหารเช้านะคะเรามาทานบิวกันก่อนนะคะ เพื่อสุขภาพผิวผมเล็บที่ดีนะคะแจกค่ะ รับไป ไปค่ะทานกัน เลิศ
หมดเลยนะครับหมดเลย
ฝุ่นเยอะไหมหมดเลย
พอหมดเลยก็พอแค่นั้น
นอกจากจะ <laughs> มาล่องเรือแล้วนะคะ ก็จะมาฝึกขับเรือ
ลองกดดูครับ ต้อง
ลงเหรอคะ
เดินหน้าถัดไปข้างหน้าครับทั้งสองตัว ค่อยๆค่อยๆไม่เหมือนกับสปีดโบ๊ท
แต่ว่าเอาพออย่างนี้มัน
ใช่แต่ว่ารอบมันก็จะขึ้น
ก็อยู่
นิดนึง มันก็จะไปได้ช้านิดนึง
อันนี้อยู่เนอะแค่นี้
ใช่ครับแค่นั้นพอ
เราไปไหนครับกัปตัน กัปตันนุ่นจะไปไหนครับผม
ไปอ่าวอะไรขาวๆสวยๆอ่ะ
ไปเอาฟรีดอมครับ
ไปอ่าวฟรีดอมนะคะ เดี๋ยวกัปตันวอร่าจะพาไป
โอเคครับ
เร่งสุดไหม พอนุ่นมาถึงหาดฟรีดอมตรงนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าหาดทรายค่อนข้างขาว และเป็นช่วงเวลาที่ทะเลไทยสวยมากนะคะ ก็ใกล้ที่จะ summer หรือว่าเข้า summer แล้วใช่ป่ะอย่างเป็นทางการนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวทะเลไทยกันเยอะๆนะคะ โดยเฉพาะที่ภูเก็ตค่ะสวยมากค่ะ อาหารชุดใหญ่ ทุกมื้อเลยค่ะ กลับไปคงต้องมีขึ้นแบบ2 กิโลอ่ะนอกจากอาหารเยอะแล้วอร่อยด้วยจากฝีมือของเชฟพิสุนะคะ แล้วก็น้องๆที่นี่น่ารักทุกคนเลยดูแลเราดีมากค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ นุ่นก็ได้มาภูเก็ตในอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่เคยได้มา ปกติก็จะมาแต่ทำงาน ไม่เคยได้จะมาพักผ่อน พอขึ้นเรือมหาเภตรานะคะ พอล่องเรือไปเนี่ยเราก็จะเห็นมุมต่างๆ เหมือนเป็นการท่องเที่ยวทางเรือเนอะ ประทับใจเรือนะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ คนดีไซน์เรือนี้นะคะ คือคุณเอ็ดเวิร์ด เทอร์เทิลนะคะ เป็นคนดังมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ดีไซน์ออกแบบของโรงแรม aman ที่นี่ก็คือคุณเอ็ดเวิร์ดเป็นคนออกแบบนะคะ แล้วก็ในหลายๆที่ของ aman ด้วยนะคะ สวยอะ ยังไงก็มาเที่ยวแล้ว เล่นกีฬาทางน้ำแล้วก็อย่าลืมดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วย เที่ยวแบบระมัดระวังนะคะ ก็ขอให้มีความสุขในการท่องเที่ยว แล้วก็อย่าลืมติดตาม WORRA WORLDWIDE นะคะ นุ่นและ WORRA WORLDWIDE นะคะ ต้องขอขอบคุณ MAHABHETRA ค่ะ เรือสุดคลาสสิก สุดประทับใจของนุ่นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ Air Asia ไปภูเก็ตไปกับ Air Asia ค่ะ ที่ทำให้ทริป WORRA WORLDWIDE ในภูเก็ตนี้ เติมเต็มในทุกๆอย่างเลยค่ะ สมบูรณ์แบบมากๆ